ในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยได้เรียนแล้วนะครับว่าถึงแม้รัฐบาลจะแสดงความจริงใจในการ หยุดยิงก็ตามนะครับแต่ผมได้กล่าวว่าแต่กำลังพลหน้างานเนี่ยในพื้นที่เนี่ยยังปฏิบัติการที่ยั่วยุแล้วก็ฝ่าฝืนแล้วก็ ผิดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับแสดงว่านะครับถ้าถ้ารัฐบาลมีกัมพูชามีความจริงใจแสดงว่าทหารเขาไม่มีวินัยนะครับเป็นทหารที่ไม่มีวินัยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมองอย่างนั้นก่อนนะครับต่อไปคือจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีถ้าถ้าในส่วนตัวของผมเนี่ยนะฮะคือเราถือว่าทางกัมพูชามีความจริงใจที่จะ หยุดยิงนะครับจากการที่ บรรลุข้อตกลงในระดับกองเลขานะครับแต่จริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยผมผมแบ่งไว้สามระดับนะครับคือระดับกองเลขานี่ถือว่าจริงใจระดับหนึ่งเอาก็ผ่านแล้วเดี๋ยวเหลือวันพรุ่งนี้นะครับ รัฐมนตรีกลาโหมทั้งสองประเทศไปเนี่ยก็จะวัดความจริงใจระดับสองนะครับว่าถ้าเป็นไปตามวันนี้ ไทยกัมพูชาก็จริงใจผ่านไปสองระดับแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ย
ที่เหลือ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยยังมีประโยชน์เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยที่เรากล่าวหากัมพูชาได้เนี่ยกับนานาประเทศเนี่ยคือเรากล่าวหาเขาว่าเขาผิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ถ้าไม่มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะมันไม่มีข้ออ้างอิงไม่มีกติกาอ้างอิงที่จะไปกล่าวหาเขาได้เลยนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรเลย